ทุกมื้อ ได้ไปเรียนบ่ บ่ได้ไปเรียนเนาะ
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็ ออกมาตั้งแต่ป.6 ปีใดครับ
ปีใดน้อบัดนี้ได้3
6 6 3ปีนะตั้งแต่6
ปีนี่ล่ะจ้ะ
6 62 63แล้วเนาะ
ประมาณนั้นจ้ะ
ครับก็ผมสอบถามแค่นี้แหละครับขอบคุณหลายครับ
ผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดขอนแก่นคนนี้
ในบ้านเลขที่มีบ่ครับคุณ
ระบุว่าหลานชายซึ่งเป็นคนพิการไม่ได้ไปโรงเรียนมานานถึง3ปีแล้วเนื่องจากไม่สามารถเรียนรู้ร่วมกับเพื่อนในห้องเรียนได้ คำยืนยันนี้เป็นเบาะแสสำคัญที่เจ้าหน้าที่ปปช.ขอนแก่นตรวจพบและเมื่อสอบถามผู้ปกครองเด็กอีกหลายคนก็ระบุตรงกันว่าให้บุตรหลานเลิกเรียนตั้งแต่ 1-3 ปีแล้ว
ยัง
มันหลายปีแล้วจ้ะ 2-3 ปีแล้ว
หลายปีแล้ว 2-3
คักแท้จะคือบ่เฮ็ดดีแท้
ก่อนหน้านี้ปปช.ขอนแก่นได้รับแจ้งเบาะแสว่ามีการนำรายชื่อเด็กเกือบ 20 คนไปตั้งเบิกงบประมาณโครงการอาหารสำหรับนักเรียนประจำพักนอนจำนวน 3 มื้อ มื้อละ 30 บาทหรือคิดเป็นรายหัว 90 บาทต่อคนต่อวันต่อเนื่องในช่วง 1-3 ปีการศึกษาทั้งที่เด็กไม่ได้มาเรียนจริง
เป็นคนอนุมัติ
นายธีรัตน์บางเพชรผู้อำนวยการปปช.จังหวัดขอนแก่นนำเจ้าหน้าที่กลุ่มงานป้องกันการทุจริตเข้าตรวจสอบเพื่อเป็นการป้องปรามซึ่งทางโรงเรียนยืนยันว่าดำเนินการถูกต้องตามระเบียบและประกอบอาหารตามหลักโภชนาการและได้สอบถามเมนูที่เด็กชื่นชอบ
ต้องแล้วแหละแต่
ขณะที่ปปช.พบว่าการตรวจรับวัตถุดิบประกอบอาหารอาจไม่ตรงตามจำนวนที่ส่งมอบจริงจึงให้ทางโรงเรียนรวบรวมเอกสารจัดซื้อจัดจ้างและการเบิกจ่ายงบประมาณล่าสุดและย้อนหลัง 3 ปีเพื่อตรวจสอบโดยละเอียดว่าการทำอาหารในแต่ละวันเป็นไปตามหลักโภชนาการและครบถ้วนตามรายการอาหารหรือไม่ ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดขอนแก่นมีนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงม.3 จำนวน 154 คน แบ่งเป็นนักเรียนประจำพักนอน 143 คน ไปกลับ 10 คน ผู้อำนวยการปปช.จังหวัดขอนแก่นระบุว่าปัญหาทุจริตโครงการอาหารกลางวันเป็นประเด็นสำคัญที่สำนักงานปปช.ให้ความสำคัญติดตามตรวจสอบและป้องปรามการกระทำผิดเพราะส่งผลต่อพัฒนาการของเด็กและคุณภาพการศึกษาของประเทศซึ่งหากเป็นเด็กพิการที่ต้องพักอาศัยกินนอนที่โรงเรียนทั้ง 3 มื้อแล้วการจัดอาหารให้เด็กยิ่งมีความสำคัญและต้องได้รับอาหารที่ถูกสุขลักษณะตรงตามหลักโภชนาการเพื่อสุขภาพร่างกายและจิตใจที่ส่งผลต่อการเรียนรู้ทำให้เด็กมีพัฒนาการสามารถศึกษาเล่าเรียนช่วยเหลือตัวเองได้และมีอาชีพที่ดีในอนาคตพลอยไพฑูรย์ธุรพันธ์ ThaiPBS รายงาน